โซดาไฟไข่มุกอาซาฮี 99% โซดาไฟยี่ห้ออาซาฮีเป็นโซดาไฟที่ผลิตในประเทศไทย ลักษณะของโซดาไฟเป็นทรงกลมคล้ายไข่มุกลูกเล็กๆ บรรจุในถุงพลาสติก 25 กิโลกรัมบรรจุในถุงกระสอบอีกชั้น โซดาไฟไข่มุก ความเข้มข้น 99% ยี่ห้ออาซาฮีเป็นยี่ห้อที่ผลิตในประเทศไทย ขนาดบรรจุ 25 กิโลกรัมต่อถุง ลักษณะเด่น 1. ไข่มุกสีขาวบริสุทธิ์ 2. ได้รับการรับรองเป็นวัตถุเจือปนอาหาร ข้อดีของการใช้โซดาไฟไข่มุก 1. มีความบริสุทธิ์สูงกว่าแบบเกล็ดไม่มีฝุ่นละอองขณะใช้งานใช้งานได้ง่าย 2. สามารถละลายน้ำได้เป็นอย่างดี 3. ได้รับการรับรอง COA และอย.ไทย และรับรอง NSF สมาคมสุขาภิบาลแห่งชาติ ซึ่งเป็นโซดาไฟฟู้ดเกรด โซดาไฟเกรดอาหาร ใช้เป็นวัตถุเจือปนอาหารได้ การใช้งาน 1. ใช้ในอุตสาหกรรมเช่น การทำสบู่การทำน้ำยาทำความสะอาดต่างๆ 2. ใช้ในอุตสาหกรรมซักฟอกเส้นใยผ้า 3. ใช้ในการบำบัดน้ำปรับสภาพน้ำ 4. ใช้ในครัวเรือนทั่วไปเช่นล้างทำความสะอาด แก้ปัญหาท่อตัน สอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อโซดาไฟไข่มุกอาซาฮี add ไลน์นี้ครับ @543UAU HD